เกียน EP 1ฮัลโหลปะ จิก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  จิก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 สุ่มได้อะไรเอาอันนั้น อ่าฮ่าได้เจ้านี่ สุ่มได้อะไรเอาอันนั้น เฮ้ยเดี๋ยว นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ สีแบบ ลายออกนี่ไอ้ไม่เอา สี นี้แล้วก็ ลายออกแบบเอ้ยไม่ใช่ สีลายออกไม่ใช่ลายเลย ที่ห้ามาเล่นเกมกันดีกว่า นี่นี่นี่ มาได้แค่นี้ ซื้อไป ตอนนี้มีเงินอยู่8 ล้านบาท มาเอาจมูกจุดจุดก็จุด ความกลัวสุดยอด ระดับความกลัวมา เอเรียนมันคือเอเรียน กินเข้าไปได้ไงอ่ะมันคือเอเรียน มันคือเอเรียน มันคือเอเรียนมันคือเอเรียน มาเกียร์ตาย แน่ อ้า โอ้ย ตายตั้งแต่เริ่มเกมก็ไม่ใช่แล้วแหละ มา เอาสีนี้ ผสมกับสีนี้ไม่เอามันไม่สวยมานี่ ซื้อไป
มาดู
โอ้ย
ว้าว
โอ้ย เฮ้ยฟักทองฟักทองขึ้นลา
มันตีไม่เข้า
เอ้ย เอาปิดปิดปิดอันปิดอัน ตอนนี้เป็นปืนเดินเดิน เดินหน้าถอยหลัง กระโดดหยองหยอง
มาในการ
อ้าว
เอามัน
เมา
หมาตีอยู่ดีๆก็ถูกตี
พวกเขา บังคับเจ้านี่ บังคับเจ้าเมาส์ เจ้าเมาส์ที่มันเป็นเหมือนเมาส์จริง ที่มันเป็นจะสีส้มเนี่ย เหมือนเมาส์สีส้มเนี่ยเราจะใช้การบังคับเปิดเมาส์จริงเลยใช่ไหมเนี่ย ใช้การบังคับเหมือนเมาส์จริง เฮ้ยเฮ้ยบังคับเปิดเมาส์ อัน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  อัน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  ความเกรียนระดับสุดยอด
เพื่ออะไร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟักทองฟักทอง โอ้ยได้ของดีมา นี่แน่ ใช้ super speed super speed มามามา มามามา โอ้ เอามาซื้อ เอาใหม่ โอ้บูทเต็มเลย บูทบูทบูทเป็นของบูททั้งหมดเลย น่าจะจริงนั่นเนี่ยเอ้ย มา มาสิมาสิ เป็นไง มาสิมาเลยมาเลย มามา เฮ้ยเฮ้ยบังคับให้ดี บังคับให้ดีไม่งั้นมันตายแน่ เอาไม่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 ต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวเอ้ยไม่ใช่นี่นะ มันพยายามหลอกเรา เออ ตาย ความเกรียนได้หมดสุดสิ้น ความเกรียนหมดแล้ว ตายในที่สุด
หายไปเลย
แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ก็น่าจะเห็นอยู่นะ ข้าวโพดเท่าไหร่60 90อาหารแถวนี้เยอะแฮะอ้าวไม่อะ It's doing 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 ไอ้ น้ำยาสปีดบูท
ไม่เอา55แล้ว
น่าคราวนี้เราจะไม่เล่นให้ตาย ตายเท่ากับจบคลิป มันปีกปะ โอ้
304
เอ้ยเอ้ยอยา
TP
ก็สามารถตัดหน้ามันได้นี่นะ
กดผิด
ภารกิจในวันนี้เราต้องฆ่าคนหนึ่ง แต่ถ้าเราตายเท่ากับจบ ยัง
อะไรนะ
นี่ไง เราต้องเพิ่มทีละพัน 2,000 3,000เอ็งจะบีเบอร์ มันบีบ้า มันไม่ได้ธรรมดาเลยนะเนี่ย บีเบอร์บีเบอร์ ฉันจะฆ่าเจ้าเอวโง่นี่ เฮ้ยฉันจะตายเองสักงั้น ตายแกตายซะอ้าว ไม่จบง่ายๆหรอกถ้าไม่ฆ่าตัวหนึ่ง ไม่จบแน่ๆไม่จบง่ายๆหรอกนะ หน่อยนะ มันไม่จบง่ายๆหรอกเพราะว่าเงินอยู่มี8 ล้าน ฮ่าฮ่า เอ้ยมาดิมาดิมาเด้อ สปีดขึ้นละ เพิ่ม speed boost มาก สรุปเป็นการทำอะไรกันเนี่ย
ต้องลงค้างของ ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ เป็นการขี้ออกมา <laughs> ไม่ใช่ ใช่อยู่แต่ว่าไม่ใช่ได้ไง เฮ้ย เอเลียน มันคือเอเลียน เอ้ย กินเข้าไปทำไม มันไม่ดี มันไม่ดีหรอกนะเฮ้ย เหรียญบูทใหญ่ไปเหรียญบูทซุปเปอร์บูท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคน มีหนอนตาย ต้องกินให้เละ หมด เอ้าว่า อย่านะ อย่านะ แต่เราต้องฆ่ามันนะสิ ไม่ใช่ว่ามันจะตายเอง ด้วยซ้ำไปนะ มีหนอนตายเยอะแล้ว
ข้างหลัง
แตกเย้ คลิปนี้ยังไม่จบ แต่ถ้ารู้ว่าไอ้ตรงขีดสีนั้นอะ ไอ้ตรงขีดคลิปอะ อ้าว ตรงขีดคลิป
ได้ที่สวย
คุณจะเห็นขีดคลิป พอคุณเห็นขีดคลิปแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันจะล่วงตรงไหน แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันจะจบตอนไหน หาฮ่า เฮ้ย งู แตกไหมไม่แตก
ตายยาก
เอ้ย น่ากวน <gasps> เกือบโดนลาก เกือบโดนลากหัวคมๆแล้ว จะรัดหน้าเดฮะ ฮะ จะรัดหน้า จะรัดหน้า ฮะ มารัดหน้าเหรอ โอ้ เสียเลย ฉายาปึ๊บ มันเสียขี้ออกไปไหม เสีย มันเอาขี้ออกไปเลยแหละ นี่อะ เป็นการบูสเตอร์ เอ้า นอน นอน เป็นไงตายจนได้ ยอ เอาแย่งเหรอฮะ แย่งเหรอ แย่งเหรอ เอ้า